อืม มาตลาด ตลาดนัดในมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มีของกินเยอะแยะมากมาย มีน้ำพริกปลาหวานด้วย ว้าว น่ากิน เล็กห้า สิบห้า ยี่สิบ อืม อืม ของกินเยอะมาก ของกินเพียบเลย อาหารของกินเยอะเลย มีทอดมัน ขนม อ๋อ ไส้อั่ว แล้วก็มีแกง ด้วย ขนม ผลไม้ น้ำ เอ้ย มียอดมะพร้าว ยอดมะพร้าวอ่อนด้วย อืม ร้านผลไม้ ก็ อาหาร ทั่วๆไป มีปลาสลิด อืม เนื้อ อืม มีปลาอินทรี ปลาอินทรีแดดเดียว เฮ้ย ปลากุเลา ปลาเนื้อแซ่บ องุ่น แม่มด เอ้า ตลาดใกล้จะเก็บแล้วเนี่ย ไก่ ไก่ต้มน้ำปลา เป็ด
มีที่มันมีหมูมีเนื้อ
แฟ กาแฟสด
กินชาเมื่อเช้าไม่ได้กินกว่าหลัง
อ๋อ หอลาบ
ตอนมาฝึกประสบก็มาแวะมารับ
หอลาบ อ๋อ ร้านขายผัก ครัว อาหาร เบเกอรี่ ด้วย จักสาน ปลาทะเล สดทะเล ของใช้ อุปโภคบริโภค กล้วย มีต้นไม้ต้นไม้ด่าง อืม แตงโบราณ
ใช่อะไรอ่ะ
ต้นไม้
ฝั่งนี้ไม่มีของกินแล้วนะ
ได้ยัง ได้ยัง
ยังไม่ได้เลย
สนใจ
ครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงโลกไว้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวัน ถึง ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดัง
อะ อะโวคาโด มีแตงกวา บ๊วยเล้ง
อันนี้มีแต่อโวเหรอ
โอเลี้ยง
เก็บของไปเยอะละ
อา เก็บไปหลายร้านแล้วนะ
ถึงว่าเอ๊ะทำไมมันบางตาทุกทีมันแน่น
แสดงว่า
เพราะตอนนั้นมาสิบโมง
ตอนเช้าจะเยอะ
ใช่
บะ
นี่อะไรอ่ะ ข้าวพุดนี้ค่ะ ตัวเนี้ย
ครับ
จะเป็นได้ทั้งดอกกับทั้งกิ่ง ต่อกับตอโฟโลโฟโลคือตัวนี้เอาไปต่อ เพราะว่าฟอร์มมันจะสวยกว่าเวลาโตมันจะแตกหน่อมาเรื่อยๆ ถ้าถ้าไม่ต่อ
ดีนะที่เรามาเนี่ย มันคือเราไม่อยากอะไรละ เพราะตอนนั้นมาสิบโมงโอ้โหกลับไปผลมงผลไม้ขนมขนมพอถึงเขาให้กินข้าวไม่กินข้าวแล้วไปหิวตอนบ่ายสองทะเลาะต่อตอนนั้น ในห้องมีห้ากลุ่ม enjoy eating กันอยู่กลุ่มเดียว
อืม
มีคนหนึ่งทำงานอยู่ญี่ปุ่นที่จบด็อกเตอร์แล้วนะแล้วเขามาเรียนที่เราเนี่ยแหละเขาไปเขาไปมา
อืม
มามามาเยี่ยมบ้านตอนต้นปีพอดีแล้วมีฝึกอบรมพอดีที่
อืม
ก็เลยย้ายมาอบรมช่วงมกรา ได้รวดมาเลยก็เลย
อันนี้อะไรอะ ของ เตา แตง อ้อ สด เขาทุกกี่นาที
ฮะ
รถรถกี่นาที
ออกทุกสามสิบนาทีหรือเปล่า
มาแล้วรถมาแล้ว รอรถ
เราไปแค่รอบเดียวเราเสร็จละ
ไวมาก อ่า ขึ้นรถกัน ใช่
ว่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มส่งอะไรให้ฟิล์มหรือยัง
อันไหน
ที่ ที่อะไรนะ ร้าน ร้านรูปอ่ะ
ไลน์ของร้านรูปเหรอ เดี๋ยวนะ
อันที่สั่งทีหลังโฟโต้ที่พี่ลงในกลุ่มใช่ไหม
อันไหนใช่ใช่
ร้านร้านโฟโต้
เออ อ่ะแล้วพี่ส่งอะไรโอ้พี่ส่งงานไปพี่ ฉันส่ง
สรุปอันนี้ถูกไหม
อันนี้ถูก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 ใจ ต่อคิวไปเลย ตอนนั้นขอไปทำวันที่เท่าไหร่วะ หกวันอ่ะพี่บอกว่าไม่รีบได้หมดเลยรอได้ไม่ซีเรียส พอถึงวันปุ๊บเขาส่งมาให้เลย
เรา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 ไม่ถึง
อ๋อเขามีนวดด้วยเนี่ย
มีนวดด้วย ต้องโทรหรือเปล่าโทรจองหรือเปล่า
ก็
มันมี
ร้านนั้นหรือเปล่าร้าน
ข้างๆมีร้านข้างหน้า
ข้าง
มันมีสองร้าน
ข้างกาแฟนั้นหรือเปล่า ลงนี้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวกาแฟก่อนเอาสมุดก่อน
พี่เอ็นไปแล้วนะเดี๋ยวเขาจะว่า